วันนี้ผมเอาลูกซองไปเล่นหน่อยละกัน วิ่งไปหาสิงโตทองกันดีกว่า ผมบอกเลยลูกซองกระบอกนี้ของแท้ ไปมันจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ หลังจากเข้าเกมมาผมก็เห็นสภาพว่าเกิดใกล้โมเตลนี่หว่า หวานหมูเลย งั้นผมก็เลยรีบวิ่งไป เก็บน้ำระหว่างทางหน่อยละกัน อือเสียบหลาย ใครมันใส่ลูกกระสุนวะ โอ้ อะไรอะใครคนหรือว่าบอท ช่างมันแล้วกันไปดีกว่า พวกของรออยู่ เออน้องบ้ามาทำไรนี่มาลักของพี่เราบอข่อยมาขอเซฟฟี่ไอ้เสียงดัง อือหืออือหือโอ้โห กุญแจนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ ไปห้องนี้ดีกว่า เออ ไอ้ยิ่งข่อยบอนอนไป อย่าอย่ายิ่งตะบืนบังอาจมาฆ่าเพื่อนพี่น้องต้องโดน บอไอ้นะนอนไปก่อน มันจะมีใครมาไหมวะเนี่ยเสียงเดินตุ๊บตับตุ๊บตับ เยอะแยะไปหมดอุ๊ย ระแวงหมดแล้วอ่ะ ดูกล่องนี้หน่อยแล้วกันเผื่อมีของดี อืม เออ double notebook แผลบๆไปห้องกุญแจทองดีกว่า เฮ้ยหรือว่า ทำไมทำไมมันเต็มอย่างนี้หรือว่าเออ เออเออโอ้โห ของกากทั้งนั้น แล้วผมก็หาของไปเรื่อยๆแล้วก็เดินเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปไปห้องกุญแจทองดีกว่า เฮ้ยใครยิงวะ ไหนใครยิง และทันใดนั้นเองผมก็ได้เห็นความผิดปกติของถังแก๊สถังนี้ <laughs> ผมก็เลยรีบมุดหัวกลับเข้าไปดีกว่า เพราะว่ามันจะระเบิดใส่หน้าผม อ๋อนั่นแหละ ตุ้มมันระเบิดแล้วโอ้โอ้อย่ายิงเราสินาย เรามาดีโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสิ โอ้โหกุญแจทองอยู่ไหนเนี่ยอ๋อห้องนี้ห้องนี้เปิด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  เออโอ้ปิดปิดปิดโอเคเจอเซฟแล้วมา สิงโตทอง เฮ้ยมันมาแน่นอนจังหวะนี้ เอือ เอือโอ้ถังแก๊สเออ โอ้ จะได้ไหมนี่สิงโตทองกับเขา โอ้ยไปดีกว่างั้นไปแล้วเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ค้นเสื้อนี่หน่อย ดูสิมีอะไร เฮ้ยทำไมเยอะเฮ้ยสวยอัลบั้มโอ้โหของทองเป็นไงล่ะ
Wow.
จังหวะนี้ เอ๊ะอะไรแป๊บๆเฮ้ยถ้วยทองเอ้ย ห้าหมื่นห้าหมื่นเลยนะพี่ชาย <coughs> โอ้ย ไอโอ้ มา เดี๋ยวเปิดเปิดกระเป๋านี้ดู เฮ้ยทำไมเต็มอุ้ยสวยไทเทเนียมมันลอยหมื่นห้าไอ้บ้าจะดีใจทำไมเนี่ย
Wow.
โอ้โหแต่ไม่เป็นไรเอาไปคราฟเกาะได้โอเคยังดียังดีกว่าออก ออกตัวเปล่าไปโดดลงมันซะเลย ไปเตรียมตัวออกกัน วิ่ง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 เอวิ่งเอวิ่งวิ่ง และผมก็ได้ mark โอ้โหอย่างไกลเลยครับแต่ไม่เป็นไรเราได้ของมาแล้ว ก็เตรียมตัวออกเลย ไปไหนพี่บ่าวพี่บ่าวมานี่ก่อนอย่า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 มาหมัวข่อยอ้ายปล่อยข่อยไปเจ้าก็ได้โอ้ยอุ้ยอย่ายิงตีล่าห่วยอุ้ยไปก็ได้ข่อยไปเลยสั่นข่อยไปอยู่เจ้ายิงดอก <laughs> เนี่ยยิงก็ตามมายิง เดี๋ยวน้องเบาถ้าพี่ก่อนเฮ้ยนี่ไปไหนวะ <laughs> ตลกดีเหมือนกัน แล้วก็ผมได้หันไปเห็นพี่บ่าว เขาเดินกินลมชมวิวอยู่ พี่บ่าวคนใต้เขาคงจะไม่รู้หรอกแน่นอนไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วเดี๋ยวเปิดดู airdrop ฟรีหน่อยแล้วกันเผื่อจะมีของดี ไป มา ดูดูดิของดีเปล่า อือหือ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 เก็บน้ำมาหน่อยแล้วกันนะ กันกันกันหิวกันหิว โอเค ไป น้องบ่าวอย่าแค่ไปน้องบ่าวเอาบอกให้หยุดเอาหยุดหยุดบอกให้หยุดนี่ โอ้ยไผจะไปหยุดให้เจ้ายิ่งเนาะหยุดให้เจ้ายิ่งก็โง่ตายที่ข่อยข่อยก็แล่นหนีส่วนตัวข่อยสิอยู่หาที่แตกหยัง และหลังจากผมวิ่งหนีพี่บ่าวมาผมก็ได้มาเจอ โอ้ย พูดไม่บอกบอกไม่ถูกจังหวะนี้ไปรับชมกันเลย ไอ้บ่าวนั่นมันอยู่นี่ตู้ช่วยที่ เออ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 คือแนมเห็นว่ะโอ้ยไอ้บ่าวนี่ตาดีชิบเป่งเลยอุ้ย มากระสันเจ้าสิเดนนะข่อยบ่มามา โอ้ผมถูกยิงนี่นี่มันอยู่นี่นี่ช่วยที่ โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะเฮาบัดนี้มันประกาศซักดาให้คนอื่นเขาหูแล้ว โอ้ยผู้ใดเล่นมาอีกเนาะบัดนี้ ไอ้ยาลังกาบลาไอ้ยาหยังเจ้าไอ้ยาหยังเจ้าเจ้าไปนอนกับพื้นไปโอ้ยอย่าลบเกงหลายที่หลังยิ่งบ่ถึกอยู่ซื่อเออนั่นละไปนอนนอนไปเจ้าฝันดีแล้วก็ในจังหวะนี้เองมีคนที่ว่าเขาเกิดอยู่แถวข้างล่างเขาวิ่งขึ้นมาผมก็ด้วยความที่ว่าตกใจ ผมรีบหมอบ แล้วผมก็หลบ แล้วก็มีเสียงปืนดังเป็นระยะระยะ ผมก็เตรียมตัวหมอบหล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 บเพื่อที่ว่าไม่ให้เขาเห็น พอเขาไม่เห็นปุ๊บผมก็จะตั้งใจว่าจะชิ่ง แล้วก็เขาก็ยิงกันตอนนี้มั่วตัวมากเลย แล้วก็ตอนนี้ผมก็ เอ้ยทำไงดีวะ มันมาแล้วมันมาแล้ว ยิงก็ได้วะ แต่ว่า ใจก็ยังลังเล เอ้ยจะยิงดีไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยทำตัวไม่ถูกเลย จังหวะนี้ตื่นเต้น
ไปเพื่อน้องบ่าว
ตอนนั้นผมตื่นเต้นมากเพราะว่าของทองก็เต็มกระเป๋า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยใครมันยิงผมวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกขึ้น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  แล้วก็ในจังหวะนี้เองผมหันไปเห็นมนุษย์มนาคนหนึ่งกำลังมาทางนี้ ผมก็ด้วยความที่ตกใจโดนข้างหลังยิงก็รีบวิ่งหนีเลยลุกขึ้นวิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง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 ผมก็วิ่งไปเข้าพุ่มหญ้าแล้วก็ผมหมอบลง แล้วก็ทีนี้ผมก็คลานไปเรื่อยๆผมได้ยินเสียงคนวิ่งตามมา ทีนี้ผมก็เลยเอ้ย ยังไงดีวะลุกขึ้นก็ไม่ได้แล้ว เอา นอนเนียนมันตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ทีนี้ก็มีคนมาวิ่งตามหาผม มาแล้ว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  เฮ้ยฝั่งซ้ายมีเสียงคน เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เห็นหรอกเรานอนเนียนเราเนียนอยู่แล้วไม่เป็นไรเอ้ยไอเวนเอ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยของทองตู มันเห็นได้ยังไงวะ พี่จีนแผ่นดินใหญ่ หลายคนก็คงจะรู้นะครับ ด้วยความที่ผมสงสัยผมก็เลยมารีเพย์ดูผมผมก็ว่า เอ้ยทุยผมก็เห็นเขาวิ่งมาปกตินะนั่นน่ะอ๋อจังหวะที่เขายิงกันแล้วมันหันมาทางนี้ แล้วก็มันหันมาเห็นผมช่วงหางตาใช่หรือไม่อ่ะแน่นอนชัดเจนสองแปดปีหลวงเออ bye bye ไปหวันเลยครับโอ้โห อิ่มเอมไปเลยพี่ไม่ต้องฟาร์มวิ่งออกเลยนะพี่จีน เฮ้ยอย่างเซ็งเลย ไอ้เวรเอ้ย เมื่อไหร่จะได้สิงโตทองกับเขาบ้างนี่ไม่ต้องสิงโตทองก็ได้วิ่งให้ได้ออกสักรอบสองรอบก็ยังดีเนี่ยอันนี้ไม่ได้วิ่งออกเลยโอ้โห ยอมยอมยอมเล่นยากมากเลยพื้นที่ปิดกั้นเนี่ย โอ้โดนมารอบนี้ เฮ้ย ผมก็เลยมาแก้มือใหม่แล้วก็ เข้ามาโซโล่เหมือนเดิมหมดปิดกั้นก็วิ่งเช็คดูซ้ายขวาไปเรื่อยๆเพราะว่าบ้านหลังนี้มีคนฟาร์มไปแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งออกมาเพื่อว่าที่จะไปฟาร์มที่อื่น ไอ้บ้านหลังนี้มันไม่น่าเข้าเลยนะมีก็เดินไม่รู้ได้ยินเสียง เฮ้ยปาดโทษก็หูดีเจ้ไอ้บ้าว เจ้านี่เนาะหูดีจิบ เจ๋งเลยใส่ใส่เจ้าอยู่ใส่มานี่มานี่บอกให้มานี่อย่าหนี อันแน่สิหนีไปใส่อืออืออือ อืมอืมอืมตายไปเจ้า
ก็ยิงปืนไม่รู้นั่น
ไม่ต้องเล่นเจ้าไม่ต้องบอกมากเดี๋ยวข่อยก็ไปยิงเจ้าดอก และหลังจากนั้นผมก็วิ่งไปดูที่ในบ้านสักหน่อยว่ามีอะไรให้เก็บไหม ก็วิ่งมามุมนี้ก่อนแล้วกัน โอเคมันคงจะไม่มีอะไรแล้วแหละผมก็เลยวิ่งตามเสียงปืนไป แล้วก็ผมก็ได้ไปเห็นไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะผมได้ยินเสียงเขาปาระเบิดกันผมก็เลยย่องไปดู เดินไปดูเรื่อยๆและทันใดนั้นเอง ผมก็ได้หยิบระเบิดปา ไม่รู้ผมจะปาไปทำไมก็นั่นแหละครับ ตูม ตอนนี้ผมก็เดาไม่ถูกว่าคนหรือว่าบอทตอนนี้ผมก็ระแวงหมดแล้วตอนนี้ ผมก็เลยคานไป คานไป คานไปใครทุบกระจกวะน่า ผมเลยตัดสินใจทิ้งกระเป๋าแล้วก็เอายาไอ้ไอ้แก้ไอ้ที่แก้ไอ้ที่ซ่อมอะ ไว้ใส่กระเป๋าก็ทิ้งลง แล้วผมก็วิ่งออกไปชาร์จดูว่ามีใครอยู่ไหมเพราะผมได้ยินเสียงเท้า แล้วผมก็หมอบลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแน่ นายอะทำไรอะน้องบ่าวนอนใจอะ ไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษไอ้ไอ้ไอ้ขอโทษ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 เด้อ <laughs> ตึกยิงไปเจ้าเอ้ยหลบไปแล้ว และในจังหวะนี้เองผมก็วิ่งมาแล้วก็พยายามที่จะซ่อมแขน ก็ รู้สึกจะมีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งผมเลยกินยาแก้ปวดไปแล้วก็รอจังหวะ รอจังหวะให้เขาวิ่งมา นั่นแหละครับต่างคนต่างดูเชิงกันอยู่ ผมก็ซ่อมแขนไปอ่าทีนี้ผมก็นั่งรอไปเรื่อยๆ เฮ้ยเหี้ยระเบิด ตกน้ำไปดีจมไปเลย ได้รอแป๊บรอแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอเควิ่งอยู่นั้นนะ วิ่งอยู่นั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่ต้องยิงเช็คเดี๋ยวออกไปเองแป๊บเดียว อ่ะก็มาดิครับมามามาไฟกันเลยมาโอ้ยข้อความเข้า ผมโคตรกระตุกเลยแต่ก็ฝืนเล่นต่อมามามาเอ้ย เอ้ยขานัดเดียวโอ้โหย เอ้ย โอ้โหโดนยิงตาย เวนเอ้ยข้อความก็ดันมาเข้าโอ้โหกระสุนก็ดันหมดโอ้ยเนี่ยนะไม่ได้เช็คแม็กก่อน โอ้ย อ๋อเขาวิ่งอยู่ตรงนี้แล้วเขายิงเช็คพุ่มไม้เออผมว่าเขายิงอะไร และนั่นก็คือผมเอง โอ้โห ดูสิครับ ผมยิงเขาเกือบตายอ่ะขาดนัดเดียว ถ้าผมชักมีดออกมาฟันเขาได้นะ จบแล้ว โอ้โห ดูสิครับ โอ้ย ง่วงนอนครับ ไม่มีอะไรหรอก โอ้ย ง่วงนอนก็บ้าแล้ว ไอเวน ยิงสู้เขาไม่ได้ โอ้โห โอ้ย เซ็งเลย ของก็ไม่ได้เอาออก โอ้ย เซ็งจัด โคตรเซ็งเลยครับ ถ้าไม่อย่างว่าโทรศัพท์ผมมันกระตุกด้วยเลยสู้เขาไม่ค่อยได้ไง เนี่ยถ้าโทรศัพท์ผมดีๆนะผมวิ่งเข้าไปบวกแล้ว ขาอก โอเค กระสุนเขาเจาะสามด้วยนี่ อะไรครับ ถ้ารับชมมาถึงตอนนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ